สละโสดทั้งทีจะเลือกไวน์สำหรับงานแต่งงานยังไง เดี๋ยวคลิปนี้รู้กันครับ สวัสดีครับ ผมโน้ตจาก Swirl Cellar and Wine Bar สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์คำถามคำถามหนึ่งนะครับที่ผมเจอบ่อยมากนะครับตั้งแต่เริ่มดื่มไวน์มานะครับแล้วก็เริ่มทำเกี่ยวกับอาชีพไวน์มานะครับก็คือผมจะแต่งงานอาทิตย์หน้าแล้วเนี่ยผมจะต้องใช้ไวน์กี่ขวดนะครับแล้วต้องเลือกซื้อไวน์อะไรนะครับแล้วก็ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ก็คือ budget เท่าไหร่เป็นคำถามที่เหมือนจะยากนะครับแต่ว่ามันมี logic ของมันอยู่ว่าเราจะเลือกไวน์ได้ยังไงให้เหมาะกับงานนะครับให้เหมาะกับจำนวนแขกนะครับแล้วก็ให้เหมาะกับ budget แล้วก็ความพอใจของเราโดยเฉพาะความพอใจของเจ้าสาว ข้อแรกนะครับที่เราต้องคำนึงถึงก็คือจำนวนขวดของไวน์นะครับที่เราจะใช้ในงานแต่งงานของเรานะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดตั้งต้นว่า budget เรามีเท่าไหร่เราจะเลือกไวน์ประเภทอะไรบ้างนะครับซึ่ง โดยทั่วไปแล้วนะครับสำหรับงานแต่งงานหรือว่างานเลี้ยงที่มีคนหรือแขกจำนวนมากๆเนี่ยผมจะแนะนำให้ serving portion นะครับหรือปริมาณการเสิร์ฟไวน์เนี่ย ให้ได้ขวดหนึ่งเนี่ยเสิร์ฟได้ประมาณ สิบนะครับถึง สิบสอง แก้วนะครับหรือว่าถ้าเป็น sparkling wine หรือแชมเปญเนี่ยจริงๆสามารถเสิร์ฟได้ถึง สิบห้า แก้วเลยก็มีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราเสิร์ฟในปริมาณที่มันเยอะจนเกินไปเนี่ย คือแขกหลายท่านนะครับมางานแต่งงานนะครับเขาก็แค่อยากจะจิบสองจิบ แล้วเขาก็จะวางแล้วเขาก็จะไปเมาส์ไปคุยกับเพื่อนต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเสิร์ฟในปริมาณที่เยอะเกินไปเนี่ยจะสังเกตก็คือในงานเลี้ยงนั้นเนี่ยจะมีแก้วไวน์นะครับตั้งทิ้งไว้เยอะมากโดยที่มีไวน์เนี่ยเหลืออยู่ในปริมาณที่เยอะมากเรียกว่าเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุทีนี้พอเราทราบแล้วว่าไวน์ขวดหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะเสิร์ฟนะหรือว่ารินไวน์ได้กี่แก้วเนี่ยเป็นต้นว่าถ้าเป็นไวน์ขาวหรือไวน์แดงเนี่ยก็ประมาณ สิบสอง แก้วถูกไหมครับเราก็สามารถที่จะกะได้ว่า ไวน์ที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันสามารถรินได้กี่ขวดเป็นต้นว่าสมมติเราเราเตรียมไวน์ไว้หนึ่งลังนะทั้งทั้งหมดสิบสองขวดใช่ไหมครับเราเสิร์ฟสิบสองแก้วต่อขวด ก็เท่ากับว่าเราจะได้ไวน์ในปริมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ สี่แก้วหรือว่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแก้วถูกไหมทีนี้เราก็จะมาคำนวณต่อไปได้ว่าสมมติว่าเรามีแขกทั้งหมดสามร้อยคนก็เท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่าแขกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับก็คือจะได้ไวน์ไปคนละหนึ่งแก้ว ทีนี้มันก็จะมาต่อไปเรื่อยๆว่าสมมติว่าเรารู้ว่าอ่ะเพื่อนเรานะครับ โอ้โหมันดื่มไวน์กันหนักมากใช่ไหมเราก็อาจจะต้องกะว่าอ่ะเรามีกลุ่มที่แบบเป็นก๊วนเราดื่มไวน์จริงๆจังๆประมาณยี่สิบคนนะคนหนึ่งประมาณครึ่งขวดใช่ไหมครับเราก็จะต้องบอกว่าอ่ะ กะว่าคนคนหนึ่งเนี่ย มี ได้ประมาณห้าแก้วใช่ไหมครับทีนี้มันก็จะกลับไปกลับมาเสร็จปุ๊บเราก็จะรู้ว่า สมมติแขกทั้งหมดสามร้อยคน ดื่มหนักดื่มเบาไม่ค่อยดื่ม เราจะต้องมีไวน์เสิร์ฟเขาทั้งหมดกี่แก้ว นอกจากนั้นนะครับก็อาจจะต้องคำนึงถึงอีกว่าเฮ้ยในงานของเราเนี่ยนอกจากไวน์แล้วนะครับมีเบียร์หรือเปล่า มีวิสกี้หรือเปล่า ดังนั้นมันก็จะต้องลดทอนกันมา ง่ายๆ คือถ้าเราเสิร์ฟทั้งเบียร์ทั้งวิสกี้ใช่ไหมมีแขกทั้งหมด สามร้อย คน เราก็กะอาจจะกะว่าเฮ้ยคนที่ดื่มไวน์จริงช่วงนี้มันกำลังฮิตใช่ไหมเราก็กะว่าดื่ม ดื่มไวน์จริงสักประมาณร้อยคนใช่ไหมดื่มเบียร์ห้าสิบคนใช่ไหมดื่มวิสกี้ประมาณยี่สิบคน ทีนี้เราก็จะรู้โจทย์แล้วว่าร้อยคนเนี่ยเราจะเสิร์ฟเขากี่แก้วดี ทีนี้มาถึงข้อที่สองนะครับก็คือเราจะเลือกไวน์ประเภทไหนนะครับก็คือถ้าแบ่งง่ายๆมันก็จะมีเป็น สปาร์กกิ้งไวน์หรือแชมเปญนะครับหรือว่าจะเป็นไวน์ขาวดี หรือว่าจะเป็นไวน์แดงดี จากประสบการณ์ผมเนี่ย ก็คือสัดส่วนมันจะลดหลั่นกันไป ก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ย ทั่วๆไปก็คือเขาจะดื่มไวน์แดงกันเยอะกว่านะครับและรองลงมาก็คือจะเป็นไวน์ขาว และรองลงมาหรือว่าท้ายที่สุดก็คือจะเป็นสปาร์กลิ้งไวน์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะซื้อไวน์สมมติว่าเรากะจำนวนคนมาแล้ว ว่าเอ้ยแขกเราสามร้อยคน เรากะว่าเพื่อนเราไม่ได้ดื่มเยอะมีไวน์แค่สองลังเสิร์ฟได้ประมาณสามร้อยแก้วพอแล้วเราอาจจะกะแค่หกขวดเป็นสปาร์กลิ้งแปดขวดเป็นไวน์ขาว แล้วที่เหลือนะครับก็คือเป็นไวน์แดงไป มันก็จะเป็นในสัดส่วนที่ค่อนข้างเหมาะสมนิดนึงนะครับตรงนี้ก็คือจะสามารถที่จะทำให้เรา กะได้ว่าเอ๊ะเราจะซื้อไวน์ประเภทไหนในปริมาณเท่าไหร่นะครับที่ผมอธิบายแบบนี้หรือว่าที่ผมมีหลักการแบบนี้เพราะว่างานแต่งงานเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับมันจะเป็นงานที่มีแขกมาในจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายาม คิดถึงคนหมู่มากหรือคนที่แบบคนทั่วๆไปคนหลายๆประเภทไม่ใช่ว่าเลือกไวน์แค่แบบเจาะจงแค่กลุ่มเป็นบางกลุ่มเหมือนกับก๊วนไวน์ที่เราไปดื่มด้วยเป็นประจำเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงว่าคนส่วนใหญ่เขาเป็นยังไงเขาชอบดื่มไวน์ประมาณไหนซึ่งตรงเนี้ย มันก็จะมาโยงอีกถึง วิธีในการที่เราจะเลือก ไวน์นะครับสมมติว่าสปาร์กลิ้งไวน์เป็นต้นว่าเราจะเลือกสปาร์กลิ้งไวน์แบบไหนเพื่อที่จะมาเสิร์ฟในงานแต่งงานของเราถ้าผมแนะนำนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นสปาร์กลิ้งไวน์ไวน์ขาวหรือไวน์แดงก็ตามนะครับ สำหรับงานแต่งงานเนี่ยเราควรจะเลือกไวน์ที่ถูกปากคนหมู่มากก็คือเป็นไวน์ที่ดื่มค่อนข้างง่าย นะครับถ้าเป็นสปาร์กกิ้งไวน์ก็คืออาจจะเป็นสปาร์กกิ้งไวน์ที่แบบว่าดื่มแล้วสดชื่นไม่ได้ acid สูงจนเกินไปนะครับไม่ได้ complex มากจนเกินไปคือดื่มแล้วแบบเราไปเมาส์มอยกับเพื่อนได้ยังสวยๆอยู่เป็นต้นนะครับหรือว่าจะเป็นไวน์ขาวก็ตามถ้าเป็นไวน์ขาวเนี่ยผมก็ยังแนะนำเหมือนกันว่าจะเป็นไวน์ที่แบบไม่ต้องหนักมากนะครับเน้นว่ากลิ่นหอม นะครับแล้วก็ดื่มค่อนข้างง่ายไม่ dry จนเกินไป นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่แบบดื่มแล้วมันก็แบบดื่มได้เรื่อยๆ เพราะว่าคนที่ไปงานแต่งส่วนใหญ่เขาไม่ได้แบบมานั่งแบบเฮ้ยดูดมดื่มแล้วก็แบบวิเคราะห์ไวน์กันอย่างจริงจังไม่ใช่ มันก็คือดื่มเพื่อ enjoy เพื่อเฉลิมฉลองเฉยๆนะครับไวน์แดงก็เช่นกันนะครับ ไวน์แดงก็เลือกเป็นไวน์ที่แบบอาจจะแบบ body กลางๆนะครับไม่ได้ฝาดมากออก fruity ดื่มง่ายๆนะครับพันธุ์ที่ผมแนะนำก็อย่างเป็นไวน์ขาวเนี่ยง่ายๆเลยก็แบบพวกชาโดเน่ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นพวกโซยองบลองก็ได้กลิ่นหอมๆแต่ว่า acid ไม่ได้สูงมากจนเกินไป แล้วก็สำหรับไวน์ขาวนะครับแนะนำว่าไม่เป็นไวน์หวานนะครับเพราะไวน์หวานเนี่ยจะเป็นคนดื่มที่เฉพาะกลุ่มจริงๆ แล้วมันก็จะมีคนอีกเยอะมากที่ไม่ชอบดื่มไวน์หวานเลย ผมแนะนำว่าให้เป็นไวน์ขาวที่ dry หน่อยนะครับแล้วก็กลิ่นหอมๆส่วนไวน์แดงเนี่ย ถ้าให้แนะนำนะครับก็เป็นพันธุ์ง่ายๆ อย่างเป็นต้นว่าพวกคาเบเน่ซอวิยองนะครับหรือว่าจะเป็นชีราสนะครับหรือว่าจะเป็น เมอร์โลก็ได้ แต่ว่าเป็นไวน์ที่มีโอ๊กอ่อนๆ ไม่ได้หนักมาก แล้วก็ body ไม่ได้เข้ม แล้วก็แทนนินไม่ได้หนาจนเกินไป ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะเสริมนะครับก็คือจะเป็นงานนะครับที่แบบว่าเรามีแขกผู้ใหญ่หรือเป็นแขก วี ไอ พี นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยบางบางงานก็คือจะจัดโต๊ะโดยเฉพาะแล้วก็จะมีเขาเรียกพนักงานไปเสิร์ฟอาหารไปอะไรเลย ตรงนี้ผมขอแนะนำว่าเราอาจจะ เลือกไวน์สำหรับแขก วี ไอ พี หรือว่าแขกผู้ใหญ่โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ เป็นไวน์ที่อาจจะคุณภาพดีขึ้นแล้วก็ราคาสูงขึ้นได้นะครับ ที่สำคัญก็คือ ไวน์พวกนี้เราอาจจะเตรียมกับโรงแรมนะครับ แล้วก็แจ้งกับทางโรงแรมเลยว่าเวลาเสิร์ฟเนี่ยก็คือให้ถือขวดแล้วก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะเลย เพราะว่าจริงๆแล้วปกติเวลาเราไปงานแต่งหรือว่างานส่วนใหญ่เนี่ย ปกติเขาจะมี station เครื่องดื่มอยู่ใช่ไหมแล้วเขาก็จะรินไวน์นะครับจากขวดลงแก้วแล้วก็ให้พนักงานเนี่ยถือแล้วก็มาเสิร์ฟ ซึ่งไวน์ตรงนั้นจริงๆ คือ เราเสิร์ฟไวน์ดีแค่ไหน เพื่อนเราก็ไม่รู้หรือว่าแขกเราก็ไม่รู้อยู่ดี แต่พอเป็นโต๊ะ วี ไอ พี ปุ๊บใช่ไหม เราถือไวน์มาเสิร์ฟเราเลือกไวน์ดีๆปุ๊บเราถือ มาแล้วก็ให้พนักงานมาเสิร์ฟเนี่ยเออ คือแขกที่มาแขกผู้ใหญ่แขก วี ไอ พี ที่มานะครับเขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยโอ้ อันนี้ไวน์ดีนี่แล้วก็แบบเขาก็จะรู้สึกว่าเขาพิเศษมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น การเลือกไวน์ให้กับโต๊ะ วี ไอ พี นะครับก็ยังเป็นหลักการเดียวกันก็คือ ผมก็จะแนะนำว่าเป็นไวน์นะครับจากเขตที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง ที่คนรู้จักเยอะเป็นต้นว่าบอร์โดนะครับง่ายๆหรือว่าจะเป็นจากทัสกานีบาโรโร หรือว่าจะเป็นไวน์จากโคตโรตีชาโตเนฟดูปาบต่างๆนานาที่แบบคนทั่วไปค่อนข้างคุ้นหูแล้วก็รู้ว่าอันนี้เป็นไวน์พรีเมียมแล้วก็เป็นไวน์ที่ค่อนข้างดีหรือถ้าเป็น sparkling นี่ง่ายมากเลยก็คือเอาแชมเปญมาดื่มก็ได้ทีนี้อีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่เราต้องคำนึงถึงในการเลือกไวน์สำหรับงานแต่งก็คือว่างานแต่งของเราเนี่ยมันเป็นงานกลางวันหรือว่ากลางคืนนะครับงานกลางวันเนี่ยผม แนะนำว่าเราอาจจะเลือกไวน์ขาวให้เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็เลือกไวน์ที่แบบ กลิ่นหอมสดชื่น ดื่มง่ายๆ เบาๆ แอลกอฮอล์น้อยๆนะครับ เพราะว่ากลางวันเนี่ยหลายท่านก็คือยังแบบไม่ได้มีอารมณ์ที่จะดื่ม เหล้าหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์กันมากนักนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นงานเย็นใช่ไหมครับ เราก็อาจจะเลือกไวน์แบบไวน์แดง หรือว่าไวน์ที่แบบออกรสชาติเข้มมากขึ้นได้นะครับ เพราะว่า ตกเย็นปุ๊บคือเลิกงานแล้วหรือว่าแบบเออกะว่าจากงานแต่งแล้วเราจะไปฉลองต่อนู่นนั่นนี่ใช่ไหมครับ คนมันก็จะมีเขาเรียกว่ามีอารมณ์ที่อยากจะดื่มไวน์หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์มากกว่าตอนกลางวัน แล้วก็อีกเรื่องนะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าเรามี เขาเรียกว่างานแต่งเรามี after party อีกนะครับ ก็คืออย่าลืมเผื่อไวน์ไว้ เพราะว่า ปริมาณที่จะใช้เยอะสุดเนี่ยก็คือเป็นช่วง after party นี่แหละ เพราะว่าคู่บ่าวสาวใช่ไหมครับ ก็กำลังจะสละโสดนะครับ แล้วก็มีเพื่อนฝูงมายินดีด้วยนะครับ มีดนตรีอีกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นอะไรที่แบบ ดื่มกันอย่างเรียกว่าสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินมาก ทีนี้นะครับปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยก็คือ budget นะครับของเรื่องไวน์นะครับ สำหรับใครก็ตามนะครับที่อาจจะไม่ได้จริงจังเรื่องไวน์มากนะครับก็อาจจะมองหาไวน์ที่ราคาประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย ก็ได้นะครับ ตรงนี้คือเป็นไวน์ระดับเริ่มต้นที่แบบคุณภาพก็โอเค แล้วก็สามารถเสิร์ฟให้แขกได้นะครับโดยที่ยังอยู่ใน budget ของเรานะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่อาจจะจริงจังเรื่องไวน์มามากขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะเสิร์ฟไวน์ที่แบบหืมแขกมาแล้วชมเลยนะครับก็อาจจะ ดูไวน์ที่ราคาสูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับประมาณพันถึงพันห้าร้อยก็ได้นะครับก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกหาไวน์ได้แบบคุณภาพดีๆเนี่ยมี choice เยอะมาก ส่วนสำหรับโต๊ะ วี ไอ พี นะครับเราก็อาจจะดูไวน์ที่แบบแพงกว่านั้นได้ เป็นต้นว่าตั้งแต่ สองพัน สามพัน ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า ไวน์สำหรับโต๊ะ วี ไอ พี จริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้ในปริมาณที่เยอะมากมาย โอเค ตรงนี้ก็คือเป็น guideline คร่าวๆนะครับทำให้ เรากับคนที่เราจะแต่งงานด้วยหรือว่าแฟนเรานะครับ ก็คือสามารถที่จะไปคำนวณ budget ได้ง่ายขึ้น โดยสรุปอีกทีนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องคิดก่อนนะครับว่าเราจะใช้ไวน์ในปริมาณเท่าไหร่ นะครับหลังจากนั้นก็คือเราก็จะต้องมาดูว่าเราจะใช้ไวน์ประเภทไหนบ้าง เป็นต้นว่า sparkling กี่ขวด ขาวกี่ขวด แดงกี่ขวดนะครับ และหลังจากนั้นเราถึงมาเลือกว่า เราจะเอา ไวน์ตัวไหนราคาเท่าไหร่ ทิปอีกอย่างนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถมีไวน์เสิร์ฟได้ตลอดงาน แล้วก็สามารถควบคุม budget เราได้อย่าง เรียกว่ามีประสิทธิภาพนะครับ ก็คือเวลาเราไปดีลกับโรงแรมนะครับ เราควรจะต้องคุยกับเขาให้ชัดเจนเลย ว่า เราอยากจะเสิร์ฟไวน์ใน portion เท่าไหร่ อย่างที่ผมบอกไปก็คือเราคำนวณมาแล้วแหละตั้งแต่แรกว่าเราอยากจะเสิร์ฟประมาณ ถ้าเป็นไวน์ขาวไวน์แดงทั่วไปก็อยากจะได้สัก สิบสอง แก้วต่อ หนึ่ง ขวด ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น sparkling ก็คือเราอยากจะได้สักประมาณ สิบห้า ขวด หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปคุยกับคนโรงแรมที่เขารับผิดชอบนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นเซลล์ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็น beverage manager หรือว่าคนที่ดูแลเกี่ยวกับการเสิร์ฟเครื่องดื่มนะครับว่า ผมแบบขอแก้วไม่ต้องใหญ่มากใช่ไหมแล้วก็เสิร์ฟเนี่ย ขวดหนึ่งให้ได้ประมาณ สิบสอง แก้ว อย่าเสิร์ฟมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือบางโรงแรมเนี่ยคือเขาเสิร์ฟมาเหมือนกับว่าเราไปดินเนอร์เลยนะครับ ตรงนั้นก็คือจะเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุ แล้วเราก็จะเห็นว่า เออไวน์เนี่ยมันถูกทิ้งไว้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นเลย อีกเรื่องหนึ่งที่สามารถทำได้สามารถคุยกับโรงแรมได้ก็คือบอกเขาว่าพยายามทยอยออก เป็นต้นว่าสมมติว่างานเราเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่หกโมงใช่ไหมครับพิธีการทุกอย่างเนี่ยมันไปจบกันประมาณสามทุ่มใช่ไหมเราก็ควรต้องเตรียมกับโรงแรมเลยว่าอ่ะ มีไวน์ทั้งหมด สามลังเราบอกว่าชั่วโมงแรกลงไปหนึ่งลังชั่วโมงที่สองลงไปหนึ่งลัง ชั่วโมงที่สามก็ถึงเอา อีกลังสุดท้ายมาเสิร์ฟเป็นต้น มันก็จะทำให้เรามีไวน์เนี่ยเสิร์ฟตลอดเวลาไม่ได้มาแค่ช่วงแรกนะครับ หรือว่าอีก เรื่องหนึ่งก็คืออย่างสมมติว่า sparkling หรือแชมเปญเนี่ยเนาะ คือเราอาจจะเตรียมกับโรงแรมเหมือนกันว่า เราจะให้มาเสิร์ฟในช่วงที่เป็นพิธีการที่สำคัญนะครับ ช่วงพิธีการที่เอาเป็นต้นง่ายๆว่าแบบ บ่าวสาวอยู่บนเวทีแล้วกำลังตัดเค้กแล้วกำลังจะมีแบบประธานในพิธีเนี่ยกำลังจะขึ้นไป toast แล้วก็กำลังจะชนแก้วกันแล้วเป็นต้นเตรียมกันไว้แล้วงานมันก็จะ smooth แล้วเราก็จะสามารถที่จะใช้ไวน์ที่เราเตรียมมาแล้วก็ซื้อมาได้อย่างที่เราวางแผนไว้ ตรงนี้นะครับก็คือเป็น logic นะครับในการเลือกไวน์สำหรับงานแต่งงานง่ายๆนะครับที่จริงๆคือผมใช้มานานมากนะครับตั้งแต่ เริ่มดื่มไวน์แล้วก็เริ่มมีคนถามนะครับว่าเอ้ยไวน์งานแต่งเราจะเลือกยังไงดี ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคู่รักที่กำลังจะเข้างานแต่งงานกันทุกคนนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับถ้าใครมีคำถามนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับ การเลือกไวน์ก็ตาม หรือว่าเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับไวน์ก็ตามนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าถามกันเข้ามาได้ แล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปดีๆ อย่างนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องแน่นอน แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ